เอาเจ้าหญิงทั้งสองพระองค์กำลังนอนหลับอยู่เลยได้เวลาตื่นแล้วนะจ๊ะ สวัสดีฉันคือเบลลาลิน่าคาปูชิน่า สวัสดี อ๋อหวัดดีฉันเอสเปรสโซน่าซินญอร่า ดูสิฉันเจออะไรเข้าขอเปิดดูหน่อยนะ โอ้ สวยจังเลยอ๋อไม่ โอ้ย LaLilu เอามานี่เลย ขอบใจ ว้าวสวยจัง ถ้าอย่างนั้นก็ดึงออกมาเลยนี่ไงล่ะ เอาใส่ตรงนี้เลยนะ อ้าวเข้าไปอีกจ้า ลองใส่ดู แล้วก็ผูกแบบนี้ ยังขาดอะไรไปฮะ อ๋อตัดเจ้านี่เลยจ้ะ จากนั้นก็มัดเลย ใช้ใส่ริบบิ้น
Wow.
อ๋อสวยจัง แต่ว่า อ๋อจริงด้วยนี่ไง พันรอบๆเลยนะ จากนั้นก็ติดตรงนี้เลย ว้าวสวยจังเลยอะ เบลลาลิน่าคาปูชิน่าเธอเป็นเจ้าสาวที่สวยสุดๆสวยมากเลยเลยจ้ะ
Wow.
เอานี่ตาฉันแล้วโอเค ไม่แล้วแบบเนี้ยไม่ฉันอยากจะได้อะไรที่สวยกว่านี้งั้นเหรออ๋อฉันรู้แล้วถ้าอย่างนั้นนี่ไง
Yay!
เอาเจ้านี่มาเลยจากนั้นก็วางไว้ตรงนี้ ใส่กาว แล้วก็รอแป๊บ จากนั้นก็ไว้ด้านบนนี่ไงแบบนี้สวยเลยใช่ไหม เอาล่ะเจาะรูแล้วก็ร้อยเชือก ฮึบ เอาเจ้านี่มาเลยจ้ะ ทีนี้ก็เป่าเลยนะ เอาใส่ตรงนี้
Wow.
ได้แล้วล่ะ เอาปัดเลยจ้ะปัดเลย นี่ไง ว้าวดีจังเลยนะ
Yay!
<laughs> ว้าวเบลเลน่าดูสิ อ๋อพร้อมแล้ว
Yay!
สวยจังเลยจ้ะ
Wow.
ขอบใจเธอเองก็เหมือนกันแต่ว่าใครสวยกว่ากันน่ะ เชิญเข้ามาได้เลยจ้ะเย้มาแล้วเชิญนั่งขอบใจ เอารองเท้าออก นี่แน่ แล้วก็ตรงนี้ ให้เรานวดให้นะ นี่จ้า ว้าวใส่เข้าไปเลย จากนั้นก็ผสม นี่จ้ะ ใส่ตรงนี้เลยนะ perfect ฉันว่าต้องรอหน่อยอ่ะอ้าวแล้วออกมาเลย เอ๊ะอยู่ไหนอ่ะ อ๋ออยู่นี่นี่เองโอเค ไม่ดีกว่า
Mm-mm.
อ๋ออันนี้ล่ะ
Yay!
ฉันอยากได้เนี่ย โอเคได้เลย นี่นะตกแต่งเลยนะจ๊ะ นี่ใส่ตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมเจ้านี้นะ โรยด้วย sprinkle อ้าวสวยจังเลยละจ้าไหนขอดูหน่อยโอ้ยสวยจังเลยฉันชอบสุดๆเลยล่ะขอบคุณนะ <laughs> โอ้ตาเธอแล้วเอสเปรสโซน่าไม่ฉันอยากจะได้อะไรที่มันดีกว่านี้
Hmm?
โอเค จัดไปเลย โอ้มาแล้วก็เกย นี่ไง จากนั้นก็ใส่เจ้านี่ตัดเลยจ้า เฮ้ยมาแล้วขอบคุณอ้าวนี่ไงทีนี้เราก็สอดเข้าไปเลยตกแต่งหน่อยนะ
Hmm?
ฮึบ ชะดาสวยจังเลยขอบใจนะ
Wow.
เป็นไรมาก
Yes! Oh.
คือช่วยฉันหน่อยสิฉันอยากจะได้อะไรที่มันสวยกว่านี้อ๋อได้
Hmm?
เริ่มเลย
Yay!
โอเคจ้ะ นี่ใส่เจ้านี่เลยแล้วก็เช็ดนะ อ๋อปัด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  ฮะใช่เอ้ย ใส่อายแชโดว์ แล้วก็ปัดตรงนี้ อ้าวใส่เจ้านี่เลยอ๋อฉันอยากได้เนี่ยโอเคได้เลยจ้ะ เอาลิปสติกมาเลยนะ ลิปนี้สวยจังอ๋อ ดูดีมากๆเลยล่ะ ดัดหน่อย เอาแล้วสอดเลย เจ้านั่นก็ใส่ตรงนี้ อ้าวใส่ตรงนี้ด้วยนะ ลองใส่ดู ฮะสวยจังเลยล่ะอันนี้จ้าดื่มกาแฟซะหน่อย อร่อยจังฮะโถเอ้ยอ๋อไม่เป็นไรนะ เย้ดีจังเลยอ่ะโอ้สุดยอดเลยล่ะ
Yay! Wow.
เฮ้ยว่าไง ฉันอยากจะได้แบบ
Hmm?
VIP ได้เลยจ้ะ งั้นก็จัดไปเลย เอาล่ะเอาส่วนนี้ออกมาเลยนะ นี่ค่อยๆแล้วก็ใส่มาสก์ จากนั้นก็ทำให้มันเรียบ ว้าวใส่โลชั่นมา นี่ไงจ๊ะ แล้วก็นวดนวดนวดเติมสีหน่อยดีไหมล่ะอ่ะใช่ใส่อายแชโดว์ได้เลยนะ นี่ใส่ตรงนี้ต่อ จากนั้นก็ปัดแก้ม แล้วก็ใส่เจ้านี่ นี่ท้ายเป็นสีน้ำตาล จากนั้นก็ใส่กาว ใส่ glitter ปัดเลยจ้ะ จากนั้นก็ปัดขนตา แงอยู่แล้วต้องใส่ลิปสติก โอ้โหเอสเปรสโซน่าเธอดูดีมากเลยล่ะ ขอบคุณนะจ๊ะ เอ้ยได้เวลาแล้วล่ะ นี่เธอเราลืมอะไรไปหรือเปล่า คอมเมนต์ด้วยนะ แขกคนไหนที่เราควรจะต้องพามา ได้เวลาไปแล้ว ฮะจริงด้วย แต่ว่าเรายังไม่พร้อมเลยอ๋อมาแล้ว โอ้นี่เหรอ ไม่ เราอยากจะได้อะไรที่เป็นเทพนิยายหน่อย เจอแล้วนี่ไง นี่ใส่ตรงนี้ต่อ โอ้มาแล้วก็เกย สวยจัง ติดเลยจ้ะ ฮึบ เอาละพันเลย นี่ไง จากนั้นก็ใส่ตรงนี้เลยนะ ใส่ glitter แล้วก็ติดไว้ตรงนี้ ว้าว ดูดีจังเลยอ่ะ <laughs> สวยจริงๆนะไปกันเถอะ อันนี้จ้ะ ว้าว สวยจังเลย ไปแล้วนะ ฮะเกิดอะไรขึ้นอะโถ่เอ้ยแบบนี้เราไปสายแน่เลยอะ เฮ้ยทำไงดีไม่เป็นไรหรอก LaLiLuช่วยเองจ้ะ แค่เติมกาแฟ ไปแล้ว ฮะอะไรโอ้นั่นมัน โอ้ไม่ แป๊บหนึ่ง หยอดกาวหน่อย ใช่ติดไว้ตรงนี้เชิญเลยจ้ะขอบคุณนะ ไปเร็ว โอ้แล้วนั่นมันอะไรอ่ะไม่เห็นมีอะไรเตรียมไว้เลยทำไงดีอ่ะเดี๋ยวจัดให้แป๊บหนึ่ง ทำแบบนี้ก่อนนะ ใส่ตรงนี้ อ๋อแล้วก็เอาเมล็ดมา ใส่ตรงนี้ ใช่ เอาตรงนี้ด้วย อ๋อเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตรงนี้นะจ๊ะ นี่ปัดเลย แล้วก็เอาห้อยไว้ตรงนี้ ว้าวดูดีจังเลยอ่ะ ฮะสวยจังฉันชอบมากเลยฉันว่าแล้วเชียว <laughs> แต่ว่าหนุ่มๆล่ะอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยเราไม่ได้ลืมเราอยู่นี่แล้วแต่งตัวให้หน่อยสิ
โอเค เน็กไทหรือว่าโบดี โอเค ใส่น้ำหอม โอเคเรียบร้อยแล้วไปกันเลย
โอเค
พวกเขาน่ะหล่อมากๆเลยล่ะดีจัง
Wow. Hmm. Yay!
นั่นนะสินะในที่สุดเราจะได้แต่งงานแล้วฉันตื่นเต้นจัง งั้นเปิดของขวัญเลยดีมาก ได้เปิดเลย เอาไม่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยอ๋อได้ไงอ่ะโทษแล้วลิโลช่วยหน่อย
Hmm.
อ๋อได้เลยจ้ะ งั้นตัดเลยดีมาก ใส่กาวเลย นี่ทำแบบนี้นะสวยเลยจ้ะมา นี่ต่อกันเลยจ้ะ โอเคม้วนตรงนี้แล้วก็กดได้แล้วล่ะ <laughs> เอาตั๋วมาด้วย ปิดเลย นี่ไง อันไหนกันนะ คอมเมนต์ด้วยแล้ว อันนี้จ้ะ
Wow.
อ๋อเอากล่องไหนดีอะ อันนี้แล้วกันนะ
Hmm.
อ๋อขนมนี่นา เออแล้วอันนี้ล่ะ
Hmm.
กล้วยเนี่ยนะ
Hmm.
โธ่ไม่มีอะไรเลยอะ ฮะอะไรเนี่ยดีจังเลยอะ <laughs> นี่ไปเร็วเข้า